ฮะ
35.
โอ้ 35 โตจ้า
Oi, som gosa.
จ้า มาแล้ว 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 ทาไม่แล้วจ้า เห็นไหมทาง เห็นทางไหมป้าปา I see ทางแล้ว เดี๋ยวเนี่ย ฮะ นี่เด็ดทางป้าปะ ป้าปะ
Hva her har tang?
นี่ทาง
Sukkertare.
See, this stay here. This the young. This the young. นี่ ยังอ่อนอยู่จ้า
ข้างล่างอยู่ Her plenty.
Also?
Yeah, have plenty. Close for rope have best.
อู้ ยาเก็บเนี่ย นี่นี่ยา โอ้ ตกน้ำ อุ้ย อุ้ย very big, very big.
<laughs> This water not go more than this down.
โอ้ พี่น้อง ดูหอย ใหญ่แฮงจ้ะ เก็บเอาหมดค่ะ ตัวอย่าง นี่ เอาเดี๋ยวไปตากด้วยจ้ะ ตากให้เขาตากแห้งเนาะ เอาให้เขาเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังกะแซ่บจ้ะ นี่ <laughs> เอาหน่อยกระมวล หอยจูบ
Go on the way for rope.
โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ นี่
Oh.
Very good.
You have wetsuit, you know.
Yeah, I have already. It's very good.
Yeah.
Very big. Huh? อุ้ย very big. I want to have big, big. I like big. นี่แฮปแม่แล้ว โอ้ พี่น้องหลายคักจ้า นี่ หลาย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  โอ้ อุ้ย
Ja.
โอ้เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนก็ก่อน เอาเลย จะว่าป่ะ มันอ่อนจ้ะพี่น้องน้ำกำลังลงใหม่ๆจ้ะนี่ มันบ่ได้แก่เลยจ้ะมันยังอ่อนกิ๊กอยู่เลย ไอรีเกมี่อ่ะ โอ้แกซุปไป นี่พี่น้อง อู้ หอยกันไง ลูกหอยจูบ หอยจูบกันง่ายไง อู้หอยจูบ
Jo. Det er lett.
ฮะยก ป๊า
Det er lett.
ฮะดูสิพี่น้อง <laughs> บักแรงนะจ้า เอากูแน่ นี่
Da må man være heldig nå.
เอามาแค่นี้ อู้
Ja, det var sånn tang jeg ville ha.
เนาะ
Aha.
อะไรเกดนะทาง
Sommer.
Ja, der, da.
Ellers er jeg perfekt plass for krabba.
โอ้ยะ ด้านนะด้านเสียกวนหนู อุปุดนับกลับไป
Krabben borti steinene. Men det skal lenger bort og finne krabbe.
โอ้ยเต็มแล้ว โอ้ยหอยจุบ หอยสดเลย
Ja.
โอ้ยหอยจุบ หอยจุบหอยจุบ กันนะพ่อ นี่พี่น้อง จูจังสิ ทำได้หลายเมนู พญายมาเก็ตอะไรนะลาซานญ่าใช่ไหมยาน มีเยอะแล้วเอ็นก่อน ลาซานญ่า very good very good เมืองหอยจูบอันนี้เอากันมันเทคหอยจูบมาที่นี่ หอยจูบ เนี่ยหน่วยบักง่ายหอยจูบ นี่จ้ะเมืองโอ้ยตัวนี้ตาย เอ็ม ทอมปะปะ หอยจูบไม่เป็นไรไงจ้ะ อู้ไปนี่ น้ำมันลงน้ำไม่ขึ้น นี่อู้ นี่ค่ะ หอยบักง่ายพี่น้อง เต็มเต็มพร้อมจ้ะ นี่ อ้วน อ้วนกรึบเลย โอ้น้ำมันเหลือขึ้นพอนี่อุ้ยป้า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 พี่น้อง โอ้ยป้าป้าชะเอาเห็นดิ
Come, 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 come here.
ฮะฮะ พ่อใหญ่บอกอีหยัง
No more this one.
ฮะฮะ โอ้ป้าชะ โอ้โหเอา กี่ปมา หอยหอย โอ้ยนี่นี่นี่ ชักเพียวซะ นี่ เดี๋ยว นี่นี่นี่ นี่ทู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  อย่านะ อย่านะตัดอีซีตัวสิ นี่
Empty?
ฮะ not empty โอ้ยนี่
Kan
เนี่ย มัน
jeg ta en fra hendene mine òg?
โอ้ย ยาสิคะ
Nei.
มีจุ่มมะ
Jeg tar en fra der.
โอ้ no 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 ป้าป้า no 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 ดูสิโอ้ฮะมวนได้บันพี่น้องเอ้ย
Exciting today.
Yeah, exciting. Have more, more, more. โอ้ยมันดูระวังลูกระวังเลื่อนระวังเลื่อนแต่เดี๋ยวนี้มักมักจ้ะหอยอันนี้หากินยากด้วยจ้ะอยู่ร้านค้าก็บ่มีให้เก็บให้ซื้อไหมล่ะ นี่เดอะไรนะสเตนเหรอ
Er det?
โอ้ยหาอีกหาอีกหาอีก I see one stay down here. Can you see more, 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 more? หอยจูบกันหน่วยใหญ่เนาะระวังตกนะลูก นี่ ค่ะ
If you cook them long time, they're gonna be very hard.
Yeah, I know. มันหมดแล้วมั้งเดี๋ยวเรา have more ละโอ้นี่ไงนี่ไงป้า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 นี่
Yeah.
เอ้ยแล้ว
Come on.
นี่ โอ้ very big this one. เอาทำมาดูอ่ะ
Jeg vil ta.
โอเคมาเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเด้อหอยจูบเลยเริ่มหอยจูบแล้วบัดที่นี่เดินไปอีกป้าป้าเห็นอันนี้เห็นหอยนี่เริ่มหอยจูบเลยโอ้นี่หอยจูบกันใหญ่นี่ มนุษย์ค่ะหอยจูบให้ไหมนี่ เอาให้แน่นี่
Er det dårlig?
เดี๋ยวตุยละ
Og
นี่ละนี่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 เอาให้แน่
igjen.
เอาได้บ่บ่เอาบ่
Åh, det er så dårlig.
ดูคันทานน่ะนะเอา
Nei, ja.
มันดูด
Jeg bare har den sånn dårlig og sånn kjempedårlig.
เดี๋ยวโนตีตื่นเต้นได้ดีใจ โอ้ย Yeah, maybe we gonna have fish.
Gutta.
ฮะ
Not very big.
อ๋อหอยจูบกันนะบักใหญ่เดี๋ยวหอยจูบนะบักใหญ่อ่ะห้องนี้ได้ละไอ้กันนะเทคนี่นี่เดี๋ยวหอยจูบนะบักใหญ่นี่นี่โอ้หนอบักใหญ่หนึ่งย้อนนี่
Ja, gjorde det?
นี่โอ๊ยโอ๊ยหลวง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 
Mange sånne store vann, eller?
อย่าเอากูนะมันดูดินทางแม่ละก็ชอบก็โชว์กุดหนุนเอากุดคันจาคันแซแม่ละไปไปไหมไปดูกุดไหมลูกไปไปมากลับมา
De
เอาปลาสินี่
har egg bortpå her, Krog også.
เอาปลาสั้นน่ะ
Her.
ให้นั่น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 นู่นเห็นปะ นั่นแหละ อู้ยแม่แล้วแม่แล้วไอซีแม่ละ เห็นไหมพี่น้อง เอาเน็ตมาเนาะเน็ตกล่องนิทาเน็ต วิออส ได้ทั้งปูได้ทั้งโอ้ตายแล้วนะบ่ได้แล้วยอดเลย
Go down.
บ่ได้นี่นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ย โอ้นี่นี่นี่ได้ปะได้ดอกบอยัน ได้ดอกบอ โอเคนู่นนู่นนี่ยานี่ยามันโดดเก็บนะ โอ้ยโอ้ย
See more?
นี่อาซีมอหลายเนาะพี่น้อง มนุษย์เอาเก็บให้มามาเลย
Mamma, det er kaldt.
Magnus, ta den.
โอ๊ยนั่นดูทางแล้วนะ We on net มาเลย tomorrow อุ้ยครับเบสตู้ครับเบส นั่นนะกุ้งไงเนี่ย กุ้งไงครับแบบนี่นี่เนี่ยมนุษย์
Jeg tok det fort, da.
ดูให้
Ja, det er trollkrabbe.
ดูยะดูให้ See มันดู see see ดูยะ see โอ้
Det kan bli
ยะดูความรู้
Krabbeklørne. Trollkrabbe.
We have tent เนาะ we have net เนาะ We can take net ค่ะ
We can make this net for fishing crab. We can have
โอ้นี่ไงดูสิดูสิดูสิเดี๋ยวนี่นี่นี่หม้อหม้อหม้อคุด นี่ นี่ดูสินี่หอย หอยหอย เข้าไป
Jeg har ikke sånn krok.
โอ้ยเบอร์ชัน very big
Det er dår!
อุ้ยป้าป้าผัด จัก เห็นแต่ป้าตาเด้อลูกเด้อสมอป้าตาเด้อ
This one very big.
เอามาดูที่เทคสมอป้าตาเลย
This one very big.
โอ้ I gonna make put the basil from same เก็บเลย เอา
Den bøtta, Anna?
คุณอาเบต โอ้ ไม่เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ปานนี้แม่จ้า นี่ นี่ หน่วยใหญ่ เนื้อมันก็จะหวานๆไหมคะ นี่ เต็มมือเดียวค่ะ โอ้มวนค่ะมวนมวนมวน โอเคแล้วมันจะเจอเนาะ พอเจอมันก็มวนจ้ะ แล้วตีเอาอันไปใส่คุกันเด้อพี่น้อง โอ้โหเอามันดูแกง โอ้ย ลูกแกงแกง โอ้ยแกง มันแคนดูใช่ไหม โอ้มันดูแกง ไป โอ้คุณเป็นนั้นเนี่ย ฮะที่ไหน เออ นี่ไงเฮ้ยนี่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 โอ้ย เหยียบเหยียบ ไปฟังไม่ได้ โอเคโอเค โอ้ย นี่ ได้แล้ว หลายตัว นี่เห็นบ่ ตัวนี้ อู้นี่นี่นี่อุ้ย Next time we can take นี่นี่มนุษย์นี่นี่โอ้เห็นบ่นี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 ่ดูเก็บนี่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 เห็นบ่นี่วิ่งงามมาเห็นบ่นั่นแหละ โอ้ โอ้ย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  โอ้ย ไป บลาแต่ลูก
Pappa, vet du get den closer? Da kan jeg ta
นี่นี่นี่
Jeg ser den.
Så han er egg.
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Masse egg.
Jeg kan ta. Jeg kan ta.
We can dip they go because they put it already.
Jeg kan ta.
Det er masse egg.
Jeg kan ta.
Å nei.
เป็นอุ้ยมาม่าแฮปพันเดอมาม่าฮาโอ้มันดุดเอาพุดเก่ง มนุษย์มานับเร็วดุกโอ้ยเอากล้วยเก่ง
Ten taram.
มนุษย์มาเอามาฟอทะเลแล้วแล้ว
Må telle hvor mange det er.
คนมานี่ฮะ
Må telle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nå kan jeg ikke telle, vet du, langt bort.
Ja.
Ja, nå må jeg begynne her på nytt. 1, 2,
โอเค
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
สาหร่ายก็ได้อ่อนๆสาหร่าย
18, 19, 20, 21, 20, 20, 28, 29, 20, 20, 20.
30 mange og 30 stykker.
Det er mange. Det er 100 000 av dem.
Pappa,
Vet du hvor mange det er?
Nei. 2, 4, 6,
ฮะ
35.
โอ้35โตจ้า แล้วอาซาอันมินดาก่อนป้า